สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอีสานร่มเย็นนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาทำน้ำยา ไล่นกพิราบนะครับทำน้ำไล่นกพิราบนะครับดูนะครับเนี่ยนะครับผม นี่ครับ คือมันอยู่บนหลังคานะท่านผู้ชมอันนี้ผมกวาดทุกวันนะ มันก็ขี้ลงมาแบบนี้นะครับ ติดกระจกติดอะไรหมดเลยนะครับเนี่ยหลังคานี้นะครับผม นี่นะครับหลังคาเป็นโรงจอดรถนะท่านผู้ชม นะครับ ถ้าฟังดีๆจะได้ยินเสียงเดินของมันอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะทำยังไงนะครับแล้วจะได้ผลไหมนะครับ อ่าอันนี้นะผมจะ ใช้แล้วก็มาดูผลประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับผมดูว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการกันเลยเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับผมสำหรับอุปกรณ์นะครับผมก็จะมีเนี่ยนะครับน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ น้ำเปล่านะครับประมาณหนึ่งลิตรนะครับผมแล้วก็ พริกไทยป่นนะครับอันนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นในครัวเนาะนะครับมีแค่น้ำส้มควันไม้ตัวนี้นะครับที่อันนี้ผมใช้กับผักกับพืชผักนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับผมจะลองเอามาทำนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับผม อ่ะนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็น้ำหนึ่งลิตรครับ แล้วก็เนี่ยนะครับลืมไปนะครับช้อนนะครับช้อนโต๊ะนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใช้ น้ำส้มควันไม้นะครับผม อ่า ประมาณหนึ่งช้อนนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นครับน้ำส้มสายชูนะครับผม ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ พริกไทยครับผมพริกไทยเนี่ยผมจะโรยไปเลยนะครับท่านผู้ชมกะเอานะ อ่าก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ อืม อะไรติดนะครับ อ่ะทีนี้เราก็เขย่านะครับ นี่นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับผม กลิ่นของมันก็จะออกฉุนๆนะครับร้อนๆออกแสบร้อนนะครับก็สำหรับ ตัวนี้เนี่ยผมจะลองใช้นะครับแล้วก็ ลองเก็บนะครับสถิติ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรดี ดูผลนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับผมก็อยู่ในคลิปนี้เลยเดี๋ยวยังไงไปดูกันนะครับอ่ะทีนี้นะครับได้แล้วนะครับก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับวิธีการใช้งานนะครับผมจะราดนะครับลงหลังคาเลยนะครับก็คือให้มันราดลงข้างบนนะครับแล้วให้มันไหลลงไปนะครับผมแล้วก็สองนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขึ้นหลังคาไม่ได้นะครับก็ใช้วิธีการ ใส่ถุงนะครับแล้วก็โยนขึ้นหลังคานะครับผมอันนี้เป็นวิธีที่สองนะครับผม อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะครับรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้เนี่ยผมได้ราดไอ้น้ำลงไปแล้วนะครับผม แบบว่า มูลมันเยอะนะครับขี้มันเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหลไปถึงไหนนะครับน้ำไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับก็ ต้องรอดูอีกทีนะครับผมเพราะว่า น้ำที่ผมใช้ทำเนี่ยไม่เยอะนะครับประมาณลิตรนะครับเดี๋ยวผมอาจจะทำเพิ่มนะครับทำเพิ่มแล้วก็เทราดลงไปเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มปริมาณหน่อยนะครับ ปริมาณในส่วนของ ส่วนผสมเนาะจากหนึ่งเป็นสองนะครับเพราะว่าตรงนี้เยอะมากๆครับให้มันฉุนออกไปนู่นเลยนะครับผมให้มันไหลออกทางนู้นแล้วก็ให้มันมีกลิ่นฉุนไปหนักๆเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับผมถ้าผลทดลองเป็นยังไงนะครับมันก็ดูไม่ยากเนาะนะครับบริเวณตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันได้ผลนะครับ ตัว มูลนะครับหรือขี้นกนะครับมันจะหายไปนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับผม ก็เรามาดูนะครับตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้นะครับผมที่ เคยเป็นที่อยู่ของ อ่าตัว <laughs> อะไรนะนกพิราบนะครับถามว่าตอนนี้มันยังอยู่ไหมนะครับท่านผู้ชมก็ยังอยู่นะท่านผู้ชมนะแต่ว่านะครับสิ่งที่ผมเห็นเลยนะครับก็คือ มันจะไม่ค่อยนอนนะครับตอนกลางคืนนะ มันถามว่ามันมาไหมนะครับมันมาแต่ว่ามันจะไม่ค่อยนอนบริเวณที่เรา เทนะครับเทน้ำตัว น้ำไล่นกพิราบนะครับก็คือพวกส่วนผสมนั่นแหละครับ อ่ามันก็จะนอนน้อยลงเนาะท่านผู้ชมนะครับทำให้แบบอันเนี้ยเหลือแต่คราบเก่าๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดนะครับ <laughs> อันนี้เพิ่งย้ายมาอยู่นะแต่ว่าก็ทำความสะอาดได้บางส่วนแล้วท่านผู้ชม แต่ว่าก็ยังไม่มีเวลาเนาะก็ทำงานครับพอย้ายเข้ามาอยู่ปุ๊บก็ต้องทำงานนะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี่แหละนะครับก็จะ ได้ทำความสะอาดพอดีนะครับผมตอนนี้นะครับก็ รู้สึกว่า มันจะไม่ค่อยมานอนนะ อ่านะครับผมก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมก็ถือว่าได้ผลนะระดับหนึ่งนะครับผมก็ถามว่ามันยังมาไหมมานะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยนอนนะครับพอมันไม่นอนมันก็ไม่ค่อยมีไอตัวขี้ของนกนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ปกติเนี่ยมันจะมาตรงนี้ตลอดนะครับ เยอะนะครับ นอนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีมูล นะครับ มูลนกว่าขี้นกเนี่ยอยู่บริเวณนี้นะครับ เยอะๆนะครับ อันนี้ก็ลดลงแล้วนะครับผม อ่าก็ถือว่าโอเคนะครับ พอใช้ได้นะ ใช้ได้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ผมก็ลองไปใช้กันดูนะครับท่านผู้ชม ใครที่กำลัง มีปัญหากับนกพิราบอยู่นะ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับใช้ความแสบความร้อนนะครับ ของเครื่องเคียงเครื่องครัวในบ้านเรานะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ